ต้นน้ำกันเด้อ
ครับ
นี่
พู้นน่ะน้องอนงค์ก็มักส้มเด้ครับ มา
กินมะม่วงค่ะ
ป๊าดแซ่บคือเก่าอยู่บ่อนง
แซ่บ แซ่บกว่าเก่าอีก
เออยิ้มได้แล้วเด้ครับบัดนี้น้องอนงค์อิ่มแล้วยิ้มได้แล้วเด้ถ้าเพิ่นหิวข้าวนี่เบิ่งออกโลดน้องอนงค์นี่หน้าบูดโลด
หน้าบูดโลด
หน้าบูดโลดอนงค์บ้านเพิ่นน่ารักคือเก่านะครับ ยิ้มออกแล้ว มีหมากม่วงมาต้อนน้องๆเพิ่นคือเก่าครับมะม่วงจากไทย
แรก
เป็นไดสาวคำแซ่บบ่สะโบเป็นไดสะโบแซ่บเพิ่นว่าน้องหลิงเด้อืมมีแต่ผู้แซ่บๆเลยครับเห็นน้องๆกินแซ่บก็ดีใจแล้วครับ มีแต่สาวผู้ไทยทั้งนั้นเด้ครับนี่สาวผู้ไทยเมืองอัศพรเด้อผู้ใดบ่ทันได้ฮู้ป๊าดมีแต่ผู้งามๆ
แก้วคือเก่าแก้วไปไปไป
เอาสำหรับคลิปเอ่อกินข้าวบ้านน้องอนงค์มีต้มข้าวเปียกแหน่ มีบักม่วง มีหวานแหน่ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family แหน่เด้อครับบ๊ายบายครับผม ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family Facebook ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family อยู่ที่ตลาดสดเมืองอัศพรนะครับ แขวงสะหวันนะเขต วันนี้เราจะมาหาทำเมนูต้มข้าวเปียกนะครับ ก็จะมาเลือกซื้อของก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
เอาลง
วันนั้นเอา
แล้วก็หอยบ่
ดูไอ้นั้นเท่าไหร่นะ
สี่สี่สิบพัน
สี่สิบเออเอานี่อีกโลนึงเอาซื้อไปเพื่อมืออื่นรถเอาอย่างละ
ปลาหมึกหมึกกล้วยโลแสนห้า
แบ่งเอาเส้นสามถุง
ส่วนโลสามสิบ
อืมแป้งนัวอืมตอนนี้เราก็เหลือไอ้กระเทียมเจียวมะนาวพริกผงผัก ขึ้นฉ่าย เอออืมขายจั่งใดผักนี่
สองอันห้าตัวนี้อันหนึ่งห้าพัน
เออ เออ เอา เอาหนึ่ง
ตัวนี้อันหนึ่งเนาะ
เออสองอัน
ตัวนี้
อืมสองอัน เป็นเท่าใด
จ้า
อ้าว สบายดี
สบายดี
มื้อนี้ก็มาเยี่ยมน้องอนงอีกแล้วครับเอาขึ้นหน้าใสแต่มื้อนี้ ไปเฮ็ดหยังมานี่
หน้าสดเลยนี่นะ
ฮะ
หน้าสดเลยเนี่ย
ใส ปาด หน้าสดเลยนะ
ไม่ได้แต่งหน้าเลย
ปาด เอา นี่แหละโอ้ยขนาดจนเฮางงเว้ย อืม น้องอนงหน้าสดนะครับมื้อนี้
แฟนผู้ใดนะ
มื้อนี้ว่าจะ ชวนน้องอนงเฮ็ดไอ้ ต้มข้าวเปียกให้กินครับ โชว์ฝีมืออีกเด้ออนง
โอเค
สบายดีสักค่ำ
สบายดี
ไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้
ไป
เลิกเรียนแล้ว
แมน
โอ้มื้อนี้คือไอ้บ่หนาวบ่มื้อนี้
หนาว เอาเสื้อไปซักซึ่งหัวแห้ง
บ่เอา มีจักตัว
สามเอาไปซักหมดเลย
พูดน่ะคือบ่ซักสองตัว
เดี๋ยวมันเปื้อนหมดเลย
มากินต้มข้าวเปียกครับไอ้อนงเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
เอาเฮ็ดซอยกันเด้อ ต้มข้าวเปียกอันดับแรกก็ ดังไฟแล้วก็มาล้างผักครับ โอ้เอาใส่ผักหลายได้อยู่ลาวบ่อึดผัก ผักกำลังถือได้ยังนี่ สองมัดห้าพัน
พักหลาย
ผักหลาย อืม โอ้อนงหน้าสดครับมื้อนะ บาด สบายดี โอ้สบู่มาซอยหนาวแต่ว่าจังนี้คือใส่เสื้อ
หนาวนั่นแหละ
บ่
แม่หนาว
หมู่จะไปใส่ซะถอกไปใส่
แต่เหาะหันน่ะมา
จะมาอยู่บ่
จักบ่ฮู้คือกันก็มานะมั้ง ทำ
อืม
บ่ได้โทรศัพท์โทรศัพท์ตายแล้ว
อืม
โทรศัพท์พัง
ไผบ่ไผบ่ใส่เจ้าบ่ อืม เอามากินข้าวข้าวเปียกนำกันเด้อ ระหว่าง รอน้ำเดือดเดือดอนงก็มาตากผ้าได้ครับ ซักแต่ผ้าเจ้าของบ่อนงนี่
สั่งเครื่องแม่
ซักเครื่องแม่นำอยู่บ่
บ่ปน
ฮะ
แต่เครื่องสิเจ้า
บ่
เครื่องแม่ซักแต่ว่า
นี่ของเจ้าของบ่นี่
แม่
ป๊าด ซักมือหรือซักเครื่อง
ซักมือ
ป๊าด คือเก่งแท้
สิ้นไปซะ
อนงก็บ่ทันมีเครื่องซักผ้าก็ ซักมือตลอดเลย เลิกเรียนบ่นี่มาเพิ่งมาสร้างวังเลิกเรียนนี่บ่
หึ
เพิ่งมาสร้างวังเลิกเรียนบ่
แม่สักกะซักมาแล้ว
คือบ่ยกออกมาโลด
อยากคุณคุณตาสิ้นก็ซื้อ มาแต่กรุงเทพ
น้องๆมันก็ซอยกันเฮ็ดเด้ครับนี่ อุ้ยใส่ผักหลายอีหลี คือตั้งใจคักแท้เจ้าคำเออ เพ่งขนาดเด้อมัน ประกาศผลแล้วบ่น้องสอบ
ประกาศแล้ว
ฮะ
ประกาศ
ได้ที่ใดล่ะ
ได้ที่เจ็ด
ที่เจ็ด นักเรียนจักคน
ข้อสอง
ฮะ
ข้อสอง
เศร้าสองคนได้ที่เจ็ดเอาก็ใกล้อยู่ดอกสาวคำได้ที่ใด ฮะ คำ ได้ที่ใดสาวคำน่ะ อย่าบอกว่าเช่าสองเด้ เอออนงก็ กำลัง ปอกกระเทียมครับ อ๋อพอดีเพิ่มอีกเมนูหนึ่งครับ พาน้องๆเพิ่นได้ เฮ็ดหวาน มันแก้ว
เอาลงเลยบ่ ปอกหมดเลยบ่
เบิดเลย
โอ้โห อันนี้ กูไหว ไม่ได้หมด
ขั้นตอนสำคัญเด้ครับนี่ต้มข้าวเปียกถ้าขาดข้าวเปียกบ่ได้เด้นี่ นุ่งเฮ็ด คล่องอีหลี โอ้ มักกินบ่น้องต้มข้าวเปียก ต้มกินได้บ่นี่
ได้
มื้อนี้เต็มเต็มสูตรอีหลีครับ
ข้าวเปียกลงเลย
ขั้นตอนสำคัญเด้ครับนี่ ถ้าใส่เป็นต้มข้าวเปียกบ่ได้เด้นี่ อืมหอมตัวนี้ ป๊าด เกือบเต็มหม้อครับ สบายดี เกือบมาบ่ทันหมู่ตัวดีนะ เอายังไข่เด้น้องดินยังได้โชว์ฝีมือเฮ็ดหวานอยู่ เฮ็ดหวานเนาะน้องดิน อืม ครับ สีม่วงอย่างดีเด้นี่
ปั่นเลย ปั่นแล้ว
เสาคำ เสาคำในที่ใดก็ยังบ่ทันได้บอกอยู่นี่นะ
ยังบ่ฮู้
อะ
ยังบ่ฮู้
เอาอนงคือฮู้แล้ว
แม่
คิดว่าจะเก่งกว่าอนงบ่
ยังบ่ฮู้
อะ <laughs> ว่ามั่นใจเลยอะฮะบ่
แตกหมดเลย
โอ้ไข่แตกครับพี่น้อง โอ้ บ่ต้องปอกเด้อะเนาะ <laughs> ใส่เบิดเลยไข่หกหน่วย ไข่หกลูกใส่หมดเลย อืม
เขาเป็นสื่อไทยอยู่เลยเนาะ
เออ เต็มสูตรได้เนี่ย
ใหญ่ ใหญ่อาย
โอ้นะ เปิดผักหลายเนี่ยน้องใส่เบิดรถบ่เปิด พูดอ่ะ แซ่บน้ำผักเด้ครับ พูดอ่ะเปิด โอเค พูดอ่ะ อ้าวตักสดจนตัวมันพูดอ่ะเต็มหนึ่ง ตักเลยเด้ครับอนงตักเลยเด้ครับ บ่เป็นหยัง
ไปป้าให้เลยบอก
เออ ผู้ใดอยากปรุงก็ใครอยากใส่บักนาวก็ใส่เองเลยใส่บักพริกก็ใส่เองเลยครับ อืม หิวแล้วบ่น้องก็หน้าบูดแต่ยิ้มแหน่ ยิ้มบ่ออกเลยน้อง โอ้น้องลิ้นก็เตรียมไอ้หมักม่วง ขาดบ่ได้เด้ครับหมักม่วงมาเยี่ยมสาวผู้ไทยนี่ มักบ่น้องลิ้นหมักม่วง
มากแซ่บอร่อย
เตรียมหมักม่วงแล้วครับอนงก็เตรียมของหวาน โอ้มีทั้งของหวานมีทั้ง หมักม่วงได้มื้อนี่ ยิ้มไหมนะ ยิ้มหวานได้ครับเนี่ย
ชิม
สุกแล้วบ่น้อง เดือนแล้วบ่
เดือดแล้ว
อ้าวซิมเบิ่งดูอนงจะซิมมันได้ครับอันผ่านบ่ผ่านก็รอบนี้ละ เป็นไดอนงไป อ่าอนงว่าหน้าสดเนี่ยครับเนี่ย มื้อนั้นมื้อนี้เพิ่นบ่แต่งหน้าเลยเพิ่นว่า ขนาดบ่แต่งเนาะยังงามอ่ะ เอาโอ้ อ่ะอนงจะซิมหน่อยได้ครับนี่เป่าเลยเด้อเราลวกคอเด้ออนง
อืมแซ่บ
แซ่บบ่โอ้ปลาปลาเฮาบัดอนงก็ตาแบ่งเด้อครับเนี่ยโอ้ใส่ถ้วยใหญ่เลยบ่อนง ปาด
จะให้ผู้ใหญ่
ผู้สาว ผู้สาวกินน้ำกัน โอ้ฮ้อนคักแต่เดือดเลย
น้ำลายคนเนาะ
ปาด มาเด้อครับเนี่ย เป็นไดอนงแซ่บบ่ของหวาน
แซ่บ
อืมยิ้มออกแล้วครับบ้านน้องอนง
ไอ้กินของหวานมาก็ต้องหวาน
เป็นไดน้องหลิง
แซ่บอร่อย
น้องหลิงอร่อยเพิ่นน่ะเฝ้าไทยอีกต่างหากเด้อนี่
ไข่ของพวก
น้องค่ำเด้
แซ่บ
น้องค่ำก็แซ่บครับเอา เต็มที่เด้อ เอามีบักม่วงเขานำตัวล่ะ บักม่วงยังกินที่หลังบ่อนง
อ๋อเป็นยังไง
อืม
กินน้ำหลังกินอิ่มแล้วกัน
โอ้อนงนั่งใส่เต็มเต็มที่เลย
ทำไมทำไมอิ่ม
อืม
เดี๋ยวคนนี้
อนงนั่งแบบสวยงามเลยครับ
มัน นั่งแบบนี้
เป็นหยัง
มัน
คือจังบ่อ้วน
โต้น้องกันเด้อ
ครับ
นี่
พูนน่ะน้องอนงก็มักส้มเด้ครับ
อย่าถ่ายคลิป
มา
กินมะม่วงค่ะ
เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ปาดแซ่บคือเก่าอยู่บ่อนง
แซ่บ แซ่บกว่าเก่าอีก
เออยิ้มได้เด้ครับบัดนี้ น้องอนงอิ่มแล้วยิ้มได้แล้วเด้ ถ้าเพิ่นหิวข้าวนี่เบิ่งออกโลดน้องอนงนี่ หน้าบูดโลด
หน้าบูดโลด
หน้าบูดโลดอนง บ้านเพิ่น น่ารักคือเก่านะครับยิ้มออกแล้ว มีหมกม่วงมาต้อน น้องๆเพิ่นคือเก่าครับหมกม่วงจากไทย
แน่นกับป่า
แม่นใด สาวคำ แซ่บบ่
แซ่บ
สบู่เป็นไดสบู่
แป๊บ
แซ่บพุ่นน่ะ น้องหลิงเด้
แซ่บอะไรสิ
อืมมีแต่ผู้แซ่บๆเลยครับ เห็นน้องๆกินแซ่บก็ดีใจแล้วครับ มีแต่สาวผู้ไทยทั้งนั้นเด้ครับนี่ สาวผู้ไทยเมืองอัศพรเด้อผู้ใด บ่ทันได้ฮู้ ปาดมีแต่ผู้งามๆ
แก้วคือเก่า แก้วเป็นไป ไป
เอาสำหรับคลิปเอ่อ กินข้าวบ้านน้องอนงมีต้มข้าวเปียกแหน่ มีบักม่วงมีหวานแหน่ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family แหน่เด้อ ครับบ๊ายบายครับผม